ฮัลโหล มาดิมาดิมึงเหม่อที่อะไรนักหนาเนี่ยไอ้วีนอม
ไม่ได้เหม่อครับพี่ตา
ไม่ไม่คุยคุย
มากำลังขึ้นมามากำลังขึ้นมา
ฮัลโหลครับ
โอ้ ตาอยู่ไหนอ่ะ
เราทำธุระอยู่แค่นี้ก่อนครับ
เฮ้ยสายฟ้าที่นี่เป็กบาค้างได้อะน้อง เป็กบาค้างได้ อัง
ฮัลโหล
อังเป็กบาค้างได้เด้อ
อะไร
ขอแบบ
เป็กบาค้างได้เลย
อ่ะไอ้น้องแบบเข้าออกเป็นจังหวะ ขอแบบเข้าออกเป็นจังหวะสามชา
เดี๋ยวนะพี่ก๊อตอยู่ไหนวะ
ได้ครับพี่
ไม่ต้องไปนะไม่
เราไม่ขึ้นมา
เอาไม่ขึ้นมา
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ถอยมาพี่ถอยมา
ไปเสียเปรียบไปเสียเปรียบ
แลกเลยแลกเลยแลกเลยไปดิไปดิเอาดิเข้าไปเลยโอ้มึงไม่มาเทรดกันวะน่ะ มันชนไปแล้ว
มึงจะไปไหน
ขึ้นมา
อะไรอ่ะขึ้นมา
ไม่เพื่อนไม่เมื่อกี้เพื่อนโดนลำแค่ตรงนี้เองนะข้างหน้าเนี่ย
ตาไอ้ตอด
ไอ้เหี้ยแล้วใครเขาลงไปวะ
ไหนใครลงไปมานี่ดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อกี้ใครลงไปอ่ะ
ยังมึนอ่ะ
ไม่ผมล่วงผมล่วงผมเพิ่งขึ้นมา
เลือดเหลืออะไรยักษ์
โอ้
เหลืออยู่เหลืออยู่พี่เหลืออยู่
เชื่อกูไหมว่าโดน
ไม่กูบอกเลยทุกหมัดมีค่านะเพราะว่าไม่มียาให้ปั๊มนะกูบอกก่อนหนึ่งหมัด
ต้องเต็มร้อยตลอดอ่ะ
ใช่
มานะมานะ
เดี๋ยวมาดิเฮ้ยเอาสนุกสนุกหน่อยขึ้นมาเลย
มันวางแผนกันอยู่วางแผนกันอยู่
ฮัลโหลลงลงลงมาดิน้องน้องลงมาวีน้อง
เออ
หนองน้ำไม่เคย
ฟังกูแขมบ้านแดงหนึ่งบ้านแดงหนึ่งอีกคนนึงอยู่บ้านแดง
ไหวนะเว้ยเอาจริงอ่ะนะคิดว่าลำแล้วอ่ะ
ยาวอ่อนยาวอ่อนยาวอ่อน
เอาดิ มันมันเป็นแค่หมัดเว้ยมันเอาไปดิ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 สายฟ้าไปดิ
มาดิ
วี เอส วี เอส
กูเองไอ้เหี้ย
ยิงนะ วี เอส ยิงนะ
เหี้ยเดี๋ยวเอาจริงแม่งจริง
มันโตหรือยัง
เหี้ย
ฮัลโหลครับเล่นวันนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้
รอตั้งนานแล้วครับเล่นวันนี้แหละครับ
หิวก็ขึ้นมาดิพวกขยะชั้นต่ำ
น่ะชอบมีแหลมปีนเป็นอะไรกันวะไอ้เหี้ยพวกเราอ่ะ
นี่เฮียหมัดกูกำหมัดรุ่นรุ่นรอกระแทกหน้ามึงแล้วเนี่ย
มีแต่คำพูดแต่ไม่มีหมัดไอ้เหี้ยกระจอกมึง
อะไรมึงเสียงหล่อไอ้เหี้ยอะไรมึงมึงเอ๋อเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนยังไม่รักเลยไอ้เหี้ยเสนอเหงือกมากมึงอ่ะเหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยสล็อต
ไอ้ไอ้พวกสูตรสีกลมอ่ะมึงเบาๆหน่อยดิสัตว์
กลัวกลัว
เหี้ยไม่ได้เก่ง
เหี้ยรอมาตั้งนานนึกว่าจะเก่ง
อะไรเก่งเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่ ยืนเป็นสองตัวบาทเลยอะมึงอ่ะ
เป็นไรเป็นไร
ไอ้ควาย
กูร้อนเหรอจะมาร้อนพวกกูร้อนเหรอ
เออเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โทษทีละกันประสบการณ์
ไอ้สุดก๊อฟ
เจ้าปะเจ้าปะ
ว้ายแรงเกิน
เจ้าปะแหลกพูด
ที่ด่ากูโนเนมมากูว่าโนเนมน่าจะพวกมึงไหวเหี้ย
ให้กูลงอะไรจะโนเนมพวกมึง
ขอขอขอกระตุกจอนหน่อยได้ปะจอนลากไซอะอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
มีแต่คนแหลมอะเอาแม่งดิน้องอย่าให้ถึงมือพี่
ไก่ปูเพื่อนกูน่ะไอ้
แหนมแหนมปากดิ
แหนมไก่ปูเนี่ย
จะแอกอะไรจะจะจะมารออะไร
อ๋อลืมไปรอคนยี่สิบเฮ้ยเราได้เปรียบรอคนยี่สิบรอรอก่อนรอรอคนก่อนรอคนก่อนเฮ้ยรอคนพอเราไม่มีฝีมือเรารอคนก่อนเดี๋ยวโดนสาวตาย
เร็วมาเร็ว
ไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
มึงด่าไงเขาเองน่ะ
ตอดตอดหลอดจ้าเสียงหลอดจ้า
อะไรหนึ่งหนึ่งอะไร
อ๋อมาเรื่องอะไรไอ้สามึงไอ้เหี้ยมึงมโนเปล่าเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวปะกูถามจริงมึงไหวได้ปะมึงไหวปะไอ้จริงไอ้หัวงอกขาวอ่ะกูขอดึงจอหน่อยได้ปะกระตุกลากไตอ่ะ
ไอ้เหี้ย
พูดมันก็มา
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนส้นตีนเลยร้องเสียงหล่อ
อะไรอ่ะรออะไรอีกอ่ะ
มึงพูดอะไรเยอะอ่ะอยากอยากเกิดมันก็เปิด
ขึ้นมาบางทีเหอะมันจะได้จบจบ
มันก็ลงมาดิจะได้จบจบแล้วทำไมกูต้องลงอ่ะ
เออเข้าใจป่ะอยู่บนหัว
เข้าไปใครแคร์ใครแคร์
น่ะห้าร้อยพอไหมกับนครชัยแอร์
ไม่แคร์กูชิวไงกูชิว
มึงถามมันดินั้น
เฮ้ยกูอยู่มานานว่ะกูอยู่มานานเดี๋ยวขออยู่ข้างล่างดีกว่าว่ะกูอยู่มานานกูอยู่ข้างล่างดีกว่าว่ะ
อยู่ข้างล่างดีกว่าเว้ย
ไอพี่พี่ที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ใต้ตีนพวกเราเนี่ยเนี่ย
รออะไร
ใต้ตีนนะดูดิ
แบบมึงอยู่มึงอยู่นานๆนะมึงอยู่นานๆนะ
ทำไม่มี
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรมึงไหวป่ะไอ้เหี้ยมึงแอบแม่เล่นเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเบิร์ดมึงอยากกระตุก
ไม่ได้มึงกระติบนี่มึงแอบเล่นหรือเปล่า
แม่คืออะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยเล่นปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโง่ไอ้ควาย
อ้าวมึงไม่รู้เหรอไอ้มึงจะไปแจ้งไปเหรอเขาว่าแอบแม่เล่นอ่ะมึงงงเหรอกูด่าเหรออ้ายโง่
โง่นะเนี่ย
มึงอ่านมาเปล่าเนี่ย
โง่จริงๆ
พี่ต๊อด
ขาว่าไงครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้พวกเขาขึ้นมาดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะปอกแขนอันนี้มันเอาไว้ใส่ปอกคอมึงหรือเปล่าเนี่ย
เล่นปะเล่นปะ
ปอกคอมึงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใบครับ ไม่ใบไม่ใบ เพราะว่า
ไม่ทำมึงรับไม่ได้
เพราะว่าไอ้ตอนนั้นเขาบอกว่ามึงแอบแม่เล่นเปล่า ไม่ไม่ใบครับ ถ้าบอกว่าแม่มึงตายอย่างเงี้ย แม่มึงอะอย่างเงี้ยโดนครับ เหมือนคำว่าควยอะหลุดควยถ้าแบบว่าแบบควยไอ้ควยอะไรอย่างเงี้ย เห็นกรณีพี่จิมไหมอะอืม อันนั้นพี่จิมอะก็คือที่คำว่าควยเขาไม่โดนที่เขาโดนเพราะว่าเขาเห็นเขาบอกว่าโดนเพราะอะไรท้าทายใบอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเอาปะกูอยากเอาเนี่ยเฮ้ยเอาเอาเถอะปะ
ไอ้ต๊อดต๊อด
นี่เอามันสองหนึ่งเลยอ่ะ
มานี่มานี่เฮ้ยมานี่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 
จริงๆเราลงไปลง
ลงลงไปเลยลงไปเลยแล้วไงฝีมือ
เลย
ลงไปนัวเลยไป
เอางี้ผมรอพี่ต๊อดเปิดผมรอพี่ต๊อดเปิดแค่นั้นแหละ
ลงไปนะ เฮ้ยฮัลโหลอยู่ปะฮัลโหลอัง
ฮัลโหล
ไปดิไปลงไปเปิด
อย่างนี้มัน
ไปไป
เสียเปรียบนะ
เออเสียเปรียบทั้งมัน
เอาเข้าไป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 
เก็บแรงไว้เก็บแรงวิ่งไปด้วย
เดิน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 
ไปไหนกูมาแล้วไปไหน
บอกรักเหมือน
กูมาแล้วพวกมึงไปไหน
เซ็กซี่บ้าน
ไอ้สัตว์มาดิ
ไปไหน
กูมาแล้วมึงไปไหนมึงอย่าหายดิไอ้สัตว์ไปไหน
ไหน
เอาดิโง่ไอ้เหี้ยกระโดด
โดนไปตายไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนแรกเลย
ใจเย็นตัวเดียวใจเย็น
เอ้ยตัวหลุดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยโง่มันไม่ออกอ่ะ
สวนกูดิไอ้เหี้ยเสียงหล่อนะเหรอไอ้สัตว์สวนดิ
ไอ้เหี้ยตังกัน
ควายเห็น
มึงไม่สวนไอ้โง่มึงไม่สวนน่ะ
มึงสวน
ไอ้เหี้ยโง่
ส่วนดิ
หมัดหมัดมึงยังไม่ออกเลยกระจอกเหี้ย
ตามดิอุ้ยกูโดนยับเลยว่ะ
เป็นเป้าโนมเป็นเป้า
มึงออกเป้าหมัดมึงออกไหมหมัดมึงออกไหมแค่นี้
เคียงโดนกูยาวเลยปลายแถวไอ้กระจอก เหี้ย
สวนกูดิไอ้สัตว์สวนกูดิ
ไอ้เหี้ยโดนหลับยับเลย
ควาย
ไอ้มึงกดแตกเลยไหมเนี่ย
อะไรพี่กูมึงอ่ะ
ไม่สามเลยยอนจอกกระจอกมากกระจอกไอ้ควาย
กูแค่ล้มไอ้ควายไม่ต้องไม่ต้องดีใจแค่ล้มไอ้ควาย
เฮ้ยสามหนึ่งไหวเปล่า
จอกไอ้เหี้ยล่วง
ตายไปดิมึงอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ็งมันดีว่ะไอ้จอ
ตายสองตายสองตายสองอีนี่ตายสองผมเอาเอง
กูตายไอ้เหี้ย
มาดิเป็นเป้าไอ้หนุ่มเป็นเป้า
กูเองกูเองกูเอง
ไอ้หมัดมึงทำอะไรเนี่ย เออสวยสวย
ไอ้เหี้ยแก๊งโดเดม
กูโดนกูโดนกูโดนเพื่อนช่วยกูด้วยดิ
สวยพี่เลสสวย สวยอังสวยยาวไปน้อง
โง่อีกหนึ่งไอ้เหี้ยโง่อีกหนึ่งพี่พี่เล็กพี่ก๊อตต้องมาตัดหลัง
โอ้ยนี่สาวยาวเลยเอาแล้วมึงหนีทำไมเออหันไปสวนดิสวยสวยได้อยู่
ยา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 โอ้
เอ้ยมาเว้ยมาเว้ยมึงเอ้ยมึง
เย็ดพี่อังกูหล่อจัดพี่อังกูหล่อจัด
ผมผมผมขอรอดด้วยดิตำรวจ
พี่อังกูหล่อหล่อจัดเลยเมื่อกี้เนี่ยโคตรนัวเฮียโคตรมันกูบอกเลยโคตรโอลเวนเก่งอ่ะ
วงแดงเลยให้หมอเข้าไปชุบได้แล้ว
ชนะเปล่าวะเมื่อกี้ เคียกูติดวงนัวเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยหลายเป็นศพอะ หมอไม่ไปอยู่ไหนหมดวะหมอเก้าคนเนี่ย หมอไม่มาสักที อังตัวแบกมันอังมันไม่ได้ตัวแบกหรอกครับคือมันก็แบกทุกคนอะถ้าพูดรวมๆอะเพจหมัดอะเข้าใจปะ
ชนะพี่อังแม่งเก่งครบเครื่องจริง
แต่ว่าฝีมือไอ้อังมันมันได้อยู่ไง หนึ่งหนึ่งมันได้ทุกคนอยู่แล้วอะ ชุบเสียไม่ได้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยยักษ์นี่ตายก่อนเขาเลยนะไอ้สัตว์ เงียนจัด เออชุบคนชนะก่อนดิ เจ็บตดไว้เหี้ย
อันนี้อย่าลามเคส
อันนี้ชุบคนสุดท้าย ฮัลโหลอันนี้เปิดหมวกกับซิมนะน้องอันนี้ชุบคนสุดท้ายก่อนปะเอ้ยชุบคนชนะก่อนปะขอถามหน่อย ไม่ต้องมีใครตอบกูหรอก
เอส เอ็ม ดี เป็นฝ่ายชนะนะครับชุบ เอ็ม ดี ก่อน
ผมอยู่ข้างนอกนะ
ชุบสูตรน้ำเงินก่อนครับ
อ้าวผมไม่รู้ผมคุยกับคนในแก๊งไปที่อะไรก็กูอ้าวกูไม่ได้พูดกับมันนี่กูไม่ได้ไปพูดกับมันตรงนู้นนี่
หมอหมอฟังผมนะหมออุ้มแล้วแยกกันไปคนละฝั่งเพื่อรักษา
เอ้าอะไรอ่ะเอาไม่ใช่ชุบคนชนะเหรอชุบคนชนะก่อนดิ
ถ้าถ้าเขาออกปล่อยปล่อย
อนุญาตนะครับ
ไปยิงนอกไป
เราชนะปะ
ช
ชนะพี่ชนะชนะ
พี่เห็นเรือไอ้อังคนเดียวอ่ะแล้วก็ไอ้เมงอ่ะ
ไอ้อังสาวยับอ่ะ
ต่อยไอ้เมงตายเวย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจในกรณีอย่างนี้พวกผมต้องไปโรงพยาบาลเองถูกปะ หรือว่ายังไงครับ ฮัลโหลฮัลโหลตำรวจ
น่าจะส่งไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นไปเอารถก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไปเอารถก่อน เอารถแม่งไปดิเอารถแม่งไปดิรออะไรอะคันไหนเช็คดิคันไหนล็อกเปล่า
แล้วมึงจะ
อ้าวชนะชนะแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าว
สุดกอล์ฟแพ้เฉย
กูมาคนแรกกูได้ชุบคนสุดท้ายเจริญ เย็ดแม่กูเป็นโคตรเป็นหัวแก๊งที่ดีเลย เออชุบสักที เอาเอา ชุบ สุดยอด
เด้งศพทีนึงครับ
ดิโม่ทำงานเร็วดิดิโม่
เอ้ของเราต่อยไม่ตึงหลายคนเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ว่าไง
อะไรของมึงวะหมอไอ้เหี้ยทำไมต้องมาเป็นศพกูวะ
อ๋อโอเค ลงได้ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลมาหมอครับผมขออนุญาตพูดนะผมเด้งไปนานแล้วนะเนี่ยศพเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยหมอเดินมาดิ ใครเห็นศพพี่บ้าง
หมอเห็นศพผมปะเนี่ยเห็นอุ้มหลายรอบ
โอ้ยเหี้ย ย่ายๆหน่อยครับหมอย่ายๆหน่อย
อ่านี้ฉีดยาไม่ได้นะครับ
ฉีดยาไม่ได้ครับ
โอเค
ต้องไปนอนเตียงอย่างเดียวนะ
แป๊บนึงครับ อ้าวตายแล้วเหรอไอ้กระจอก <laughs> ทำทรงอยู่มานานไอ้เหี้ย หมอครับขอเอาผ้ามาเช็ดหน่อยได้ไหมครับอยากขักถุยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ขอบคุณครับหมอขอโทษทีครับ
ครับครับ
ขอขอเยี่ยมขอย่ำศพหน่อยครับเขาเรียกว่าย่ำตอกไอ้นี่ตายศพสวยเนี่ยดูท่าตายมันดิ <laughs> โอ้โห เอ้ยเปลี่ยนท่าเลยเนาะ
นะครับ
ไอ้กระจอก
ใจเย็นนะคะ
ได้ครับ ทำทรงอยู่มานานนี่เฮีย มีรถปะ
ไม่มีไม่มี
ใครมีรถวะ
ผมมีผมมีไปป่ะครับ
ไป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 
รถผมไปไหมครับ
เอาได้ครับยืมรถหน่อยครับ
พี่ชายขึ้นรถ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยลืมไปไม่มีรถครับโทษทีครับ
นี่นี่คันนี้
โอเค
ขับไหมครับ
ครับครับได้ครับครับเปิดให้หน่อย
โอเค
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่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 คันนี้คันนี้คันนี้
ลงดิลงมาดิ
นี่คันคันนี้ฝั่งนึงขึ้นเลยครับ
อ่าขับดิใครได้ขับไปโรงพยาบาลดิ ขึ้นมาดิคนในแก๊งอะ
ลงมาดิลงมาดิ
อุ้ม ฮัลโหลครับลงรถหน่อยครับ
ขับไปเลยครับเขามึนเฮียแล้วไม่รู้ครับ
โอเคครับ
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยไปโรงพยาบาลเก่าอ่ะโรงพยาบาลนู้นน่ะไปดิไปโรงพยาบาลไปนอนดิเอา
สวยเลยครับ สวยเลยครับ
เอาง่ายๆยังไงพี่ชายพี่ชายเปากูก็ไม่ทิ้งกูอยู่แล้วมึงจำแค่นั้นพอว่าอีกไฟกูชนะปะกูชนะทุกไฟปะมึงไม่ขับให้มันวะ
ไอพี่พี่
ไอ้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 ยักษ์ตายก่อนเขาเลย
แล้วตัวกูเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เลือดยังน้อยเลือดยังน้อย
ก็มึงไปตกอ่ะไม่กูนอนไม่ได้ปะ
เอางี้เดี๋ยวตอนนี้เอาจริงละ
มันมีคน
ว่ามันน่าจะต่อยมัน
ทำไมมันนอนมันนอนทับกันไม่ได้หรอ
กด อี รัวๆพี่ต๊อด
ได้ละ
เออวงมันแคบเกินพี่ไปหาเล่นที่โล่งๆปะ
พี่ชวนมันหลังโรงพยาบาลนะพี่ท่อน้ำ
นี่แหละที่โอ้มันมันไม่มาหรอกมึงเห็นป่ะมึงไปชวนมันแก๊งมันไม่เอาเว้ย
ไปหาเล่นที่โล่งดีกว่าผมว่าแม่งแคบแบบ
อยู่วงนัวไอ้เหี้ยโคตรมัน
ไม่นอนไม่ได้วะไอ้เหี้ย
เลือดผมยังน้อยเลยเลือดผม
มันมีตัวบัฟผมพันนะเดี๋ยวผม
กูเห็นรู้ป่ะกูกูเห็นใครล้มคนแรกเลยกูเห็นไอ้ยักษ์ล้มคนแรกเลยอ่ะ
เลือดน้อยเลือดน้อย
ก็มึงโง่ไปตกไอ้นั่นน่ะ
ให้ผมขอแก้มือแค่นั้นแหละ
ไอ้ไอ้ยังอยู่กับที่ไม่ได้เฮียกระโดดตกตึกกูเห็นเลย
พี่ยูพี่นอนไม่ได้หรอกพี่พี่ไม่ได้ใส่บัตรนอนเตียงอ่ะ
อันนี้ผมแก้มือแค่นั้นแหละ
พี่ใส่บัตรนอนเตียงนอนไม่ได้เนี่ย
รอบัฟมันรอบัฟมันรอมันขึ้นมาก่อน
รอพี่รอรอ
ฮัลโหลว่าไง
เกมพี่เกม
เมื่อกี้โดนกูบัฟเด็ดตอนมันสลบอ่ะโดนกูบัฟไปดิ
ได้ยินได้ยินได้ยินมามานอน
ตอนนี้อยู่
เหี้ยกระจอกเกิน